แล้วเวลาน้องแมนมาทีไรนะก็จะสรรหาของกินอร่อยอาหารอร่อยนะครับแล้วว่าวันนี้นะน้องแมนนะจะพาไปกินโรตีนะ
ค่ะ ค่ะ
ชอบไหมโรตีอ่ะ
โรตีโรตีเอาไหม
ประมาณแบบนั้นแหละฮะแต่ว่าโรตีที่จะพาไปวันนี้เขาบอกไม่ธรรมดานะฮะ
เอาไหม อ๋อเหรออ๋อ ค่ะ
ไม่ธรรมดาที่ว่านี้จะเป็นอย่างไรนั้นนะฮะแต่ว่าไม่ธรรมดาไปกว่านี้คือต้องขี่ควายกินโรตีด้วย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
อ่ะจะอยู่ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปชมพร้อมกันฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มรักนะอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะ
บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นครับกลางทุ่งนาสีเขียวขจีนะฮะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรมตามโครงการ1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่ครับแล้วที่นี่ฮะมีเมนูสุดยอดความอร่อยฮะเรียกว่าโรตีกล้วยตากนะฮะเป็นของดีบางกระทุ่มฮะจุดเด่น
เนี่ยเหรอพี่แบงค์
นี่โรตีกล้วยตากนะฮะเขาบอกว่าจุดเด่นมันอยู่ที่ความนุ่มและความหวาน
ค่ะ
จากเนื้อกล้วยตากนะเอาแล้วกล้วยตากไปอยู่ทำไมพิโลกทำไมไม่เป็นกล้วยพิโลกนะฮะ
ไม่ใช่กล้วยตากเป็นของดีพิษณุโลกโอ้
อ๋อฮะเขาบอกว่าใครได้ลองแล้วติดอกติดใจนะฮะก็คุยกันปากต่อปากนะครับตอนนี้เป็นเมนูประจำร้านนะครับนอกจากโรตีกล้วยตากยังมีอีกหนึ่งเมนูฮะก็คือโรตีผักขมอบชีสนะฮะ
อันนี้ไง
นี่เป็นไง
อันนี้ เออ
นี่แต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะเขาบอกว่าผักขมที่นี่เป็นผักขมปลอดสารเคมีนะฮะปลูกไว้ในฟาร์มของที่ร้านนะครับก็ถูกใจสำหรับคนรักสุขภาพนะครับทานผักด้วยแล้วก็รักโรตีด้วยแล้วก็ยังมีนะเมนูเครื่องดื่มนะฮะก็คือน้ำไซรัปกล้วยตากโซดา
สายผักขม อืม ฮะ
นี
เออแป่ลกนะ
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในไทยฮะสกัดจากกล้วยตากครับทานแล้วสดชื่นหอมกลิ่นกล้วยตากหวานตามธรรมชาติโดยไม่ต้องเติมน้ำตาลนะครับ เจ้าของร้านนะชื่อว่าคุณณัฐยานะนึกว่าณัชยานะชื่อใกล้เคียงกันนะฮะ
นี่ค่ะ ณัฐยาณัฐยาค่ะ
เขาบอกว่าก็ยึดอาชีพขายโรตีมานานกว่า10 ปีนะครับก็พยายามหาอะไรใหม่ๆเนี่ยให้ลูกค้าได้ชิมนะฮะจนกระทั่งไปเจอเมนูของหวานทานเล่นประจำบ้านเกิดอย่างกล้วยตากก็เลยเอามาผสมผสานทำเมนูโรตีฮะกลายเป็นความอร่อยที่ลงตัวนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะนอกจากโรตีอร่อยแล้วนะฮะมีน้ำไซรัปกล้วยตากแล้วนะครับที่ร้านแห่งนี้ฮะยังมีบริการขี่ควายในฟาร์มนะทานโรตีไปด้วย ขี่ควายไปด้วยแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ
อ่า
แล้วก็ควายที่ขี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นควายที่ตัวเองและเพื่อนเนี่ยร่วมกันไถ่ชีวิตฮะแล้วก็มาเลี้ยงไว้มีทั้งหมด6ตัวเชื่องมากทีเดียวฮะคุณผู้ชมก็
อุ้ยมีควายเผือกด้วยพี่แบงค์
นี่มันเชื่องมันน่ารักแบบนี้ไปถ่ายรูปใกล้ๆก็ได้หรือว่าขี่หลังก็ได้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะเอ๊ะถ้าวันนี้เราสองคนใส่เสื้อแดงเราจะไปขี่ได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ถ้าได้ก็ได้อย่างนี้ก็สนใจก็ไปเลยฮะที่ร้านฟาร์มรักนะนะครับตั้งอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข11นะครับบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกครับโทรไปก่อนก็ได้ 066 163 6926และที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยซื้อโรตีครบ30 บาทรับฟรีกาแฟโบราณสูตรเข้มข้นอีก1แก้ว
โอ้ย
โอ้ทำไมมันถูกอย่างนี้
อยากจะไปเดี๋ยวนี้เลยอยากจะไปเดี๋ยวนี้เลย
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ